ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ พ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้ก็ส่งผลผลิตนะครับ พริกเหลืองอินโดนะครับ ไปทางเครื่องบินนะครับ ทางเครื่องบินนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ ประมาณตี 4 นะครับ ประมาณตี 4 นะครับ ที่จะเอาผลผลิตขึ้นเครื่องบินนะครับ ไปสู่ปลายทางก็คือภาคใต้ของเรานะครับ ลืมเจาะก็เลยต้องมาเจาะที่นี่ครับ รอรถเข็นเลยนะครับ